สวัสดีครับ กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะครับ กระผมนายวรนาถเพ็งพุทธ ครูชำนาญการพิเศษ ขออนุญาตนำเสนอหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ชื่อผลงานการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตในสถานศึกษา ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในรูปแบบปอพานพิษโมเดลนะครับ ผลงานเป็นของโรงเรียนปอพานพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม สำหรับรูปแบบการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของทางโรงเรียน เราใช้ทุกรูปแบบนะครับ โดยหลักคือการเปิดรายวิชาเพิ่มเติมในชั้นม.ต้น และบูรณาการกับรายวิชาของกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในชั้นม หก นอกจากนี้มีการบูรณาการกับรายวิชาในกลุ่มสาระอื่นนะครับที่เกี่ยวข้อง เช่น รายวิชาวิทยาการคำนวณเทคโนโลยีนะครับและนอกจากนี้มีการบูรณาการกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในชั้นม สี่ กับม ห้า เป็นกิจกรรมแนะแนวนะครับ ที่ใช้ในการบูรณาการเป็นหลัก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตร และก็บูรณาการกับวิถีชีวิตในโรงเรียน ยกตัวอย่างเช่น รายวิชาหน้าที่พลเมืองซึ่งไม่มีชั่วโมงเรียนในตารางนะครับ แต่ว่าวิชาหน้าที่พลเมืองมีความเกี่ยวข้องค่อนข้างมากกับหลักสูตรต้านทุจริตนะครับ หรือกิจกรรมตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ก็มีการนำมาบูรณาการกับหลักสูตรต้านทุจริต ขออนุญาตแนะนำที่มาบริบทนะครับของโรงเรียนปอพานพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกเนื่องจากเราเป็นโรงเรียนในกลุ่มเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกนะครับ ซึ่งมีอยู่ สามสิบสาม โรงเรียนทั่วประเทศนะครับ เป็นโรงเรียนประจำตำบลเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มุ่งเน้นการขยายโอกาสทางการศึกษา เนื่องจากเราตั้งอยู่ห่างไกลตัวเมืองนะครับ แล้วก็เราอยู่ในรอยต่อของเขตจังหวัดด้วยนะครับ สภาพชุมชนโดยรอบก็เป็นสังคมเกษตรกรรมนะครับ เป็นสังคมชนบท ผู้เรียนมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ ทางด้านการความสามารถในการเรียนรู้นะครับ สภาพครอบครัวปัญหาส่วนตัวนะครับ มีความหลากหลายนะครับผู้เรียนหลายคนไม่ได้อาศัยอยู่กับบิดามารดานะครับ ส่วนใหญ่นะครับเป็นอย่างนี้ และต้องการความช่วยเหลือค่อนข้างมากนะครับ ท่านผู้บริหารโรงเรียนคนปัจจุบันก็เลยได้คิดปอพานพิษโมเดลนี้ขึ้นมานะครับ ปอพานพิษโมเดลเนี่ยเพื่อเป็นหลักบูรณาการในการใช้บริหารจัดการนะครับ การจัดการศึกษาของโรงเรียนทุกด้านนะครับ โดยเน้นที่เรื่องการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยรูปแบบการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แบบปอพานพิษโมเดลนี้นะครับ เรามี input ที่เป็นงานต่างๆของโรงเรียนนะครับ ภาระงานด้านต่างๆ เช่น การพัฒนาหลักสูตร การบริหารงานแนะแนว โครงการคุณธรรม โครงการต่างๆนะครับ และทรัพยากรต่างๆ ส่วนปอพานพิษเนี่ยเป็นตัวย่อของ process นะครับ หรือกระบวนการที่เรานำมาใช้ ถ้าสังเกตจะเห็นว่ามีตัว H ห้าตัวนะครับซ้อนอยู่ ซึ่งผมจะได้กล่าวถึงต่อไปนะครับ เราหวังว่ากระบวนการนี้จะนำไปสู่ output หรือ product ของเรานะครับ ซึ่งก็คือนักเรียนเนี่ยเป็นคนดี เป็นคนเก่งนะครับ และดำรงชีวิตอย่างมีความสุขในสังคมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และเมื่อถอดกิจกรรม ห้า เอช โมเดล ออกมาจากปอพานพิษโมเดล เราจะได้กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมนำความรู้อยู่อย่างพอเพียง ก็คือ ห้า เอช โมเดล นี่แหละนะครับ ซึ่งประกอบด้วย Head Heart Hand Health แล้วก็ Happy นะครับ ซึ่งเมื่อนำมาบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยกระบวนการดำเนินงานแบบ พี ดี ซี เอ นะครับ เราก็จะพบแนวทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนะครับ ด้วยกิจกรรม ห้า เอช ที่หลอมรวมกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรต้านทุจริต เราหวังว่าผู้เรียนของเราจะมีคุณสมบัติของความสมดุลที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จากการที่มีเทคโนโลยีคอยชี้นำ เราหวังว่าด้วยคุณลักษณะทั้ง ห้า ประการจากหลักสูตรต้านทุจริต ร่วมกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จะชี้นำผู้เรียนให้ไปสู่การเป็นคนดี คนเก่ง และก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในสังคมได้ และจากการปลูกจิตสำนึกต่อต้านการทุจริตด้วยรูปแบบกิจกรรม ห้า เอช โมเดล เราถอดบทเรียนความสำเร็จออกมาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งภาพความสำเร็จนั้นเป็นที่น่าพอใจหลายเรื่อง ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเพียงบางส่วน ได้แก่เรื่องของการที่ทางโรงเรียนไม่มีเหตุการณ์หรือเรื่องราวในการลักขโมยทรัพย์สินในโรงเรียนเป็นเวลากว่า สาม ปีการศึกษานะครับ และขณะเดียวกันมีสถิติในการที่นักเรียนพบเห็นทรัพย์สินไม่ว่ามากหรือน้อยนะครับ ทรัพย์สินของนักเรียนหรือผู้อื่นในโรงเรียนมีการนำส่งคืนเจ้าของ ในสถิติที่ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนก็ มีความพึงพอใจและตั้งใจที่จะพัฒนา หลักสูตรต้านทุจริต มีความตั้งใจที่จะปรับปรุงนะครับให้เกิด ภาพความสำเร็จยิ่งขึ้นกว่านี้ กระผมต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่ได้ รับฟังรับชมการนำเสนอของกระผม ขอขอบพระคุณแทนจากใจของชาวโรงเรียนปอพานพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกทุกคนนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ